มันมีสวนก็มีเล็กน้อย อันนั้นมันงามมันมีเครื่องมือสุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเลยค่ะ
กราบสวัสดีค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องจุดกินแซ่บมาแล้วจ้ามื้อนี้สลอสักลักตาดีดีไปเบิ่งเห็นนิ่ม เบิ่ง
เก่งเอาให้
ลุงเก่งของนายจุนอันนี้เป็นเพิ่นมีซักเป็นลุงเลยจ้ะ อยู่ข้างบ้านนี่จ้าสวัสดีค่ะแฟนคลับแน่
สวัสดีครับผม
ไปเห็นนิ่มพี่น้องจ้าสิไปขึ้นเอาอยู่ใส่ละห้างมันให้เบิ่งดู โอ้พี่น้องจ้าเห็นบ่เนาะเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อ
เห็นบ่ ต้นคือ
พี่น้องเห็นบ่
อีกห้างหนึ่งอยู่ต้นเลย
เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่
อีกห้างหนึ่งอยู่ต้นหมดเลย
แม่น้องจูนท่านได้เห็นอยู่สิได้ อยู่สิได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ซี่ดูเอามือซี่ดู
นี่
โอ้อยู่คนละหม่องโอ้ย
สี่ครับว่ามาดิเกือบยุ
นี่พี่น้องเห็นบ่อยู่ทางเทิงพุ่นน่ะเพิ่นสิเอาลงมาเด้อบัดนี้
โอ้ย เราต้อง safety หน่อยนึง
พุ่นน่ะอุปกรณ์เพิ่นพี่น้องจ้ะ
เอากับป้องกันเนาะ ได้ดังโด่งฝรั่งได้อยู่มันต่อเลย
เออ ก็ป้องกันยังสิป้องกันผึ่งโกนมันจะคอยอยู่น้ำ
นี่แหละวิธีการอัน เอาเผิงเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่
อันนี้คือใส่
นมีสูตรเพิ่นได้สูตรเกาะ
หมวกกันนะครับ
ห้างใหญ่เติบอยู่ได้แหละเนาะ
ไง
เออไม่มีให้เถอะ
ครับ
ผู้ใดอุปกรณ์เพิ่นคือมันฮู้ว่ามันอยู่นี่อยู่แล้วนะ
ถุงมือ เอา บ่รู้เลยบ่รู้เลย
เพิ่นจอบ มันน่ะนะ
บ่รู้ อาจจะมาเห็น
แต่ว่าแม่น้องจูนนี่บ่ฮู้เด้อขนาดว่าอยู่ข้างเฮือนก็บ่ฮู้ว่ามันอยู่นี่อีหลี
เดี๋ยวนะครับกรรมวิธี
เอาไปแล้วพี่น้องจ๋าขึ้นแล้ว
มันจะแสรู้นิดนึงเพราะเลี้ยงไว้กับมือ
อันนี้ไปบอกว่าบ่ได้เลี้ยงวันนี้ว่าเลี้ยงแล้วพี่น้องเลี้ยงก็เลี้ยงซะนะ
เลี้ยงกับธรรมชาติไหม
สิได้ โอ้ยมันคือบึ่งมาแล้วบัดนี้ อ้ายพี่น้อง
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่ โอ้ย เข้าปากแม่น้องจุน
ดูไกลๆนิดนึง
มาเลยจ้ะมาแล้ว
นี่นะครับ ผึ้งมิ้มเขาเรียกผึ้งมิ้ม
เข้าปาก
เอาโดยไม่ฆ่านะครับผม ปล่อยกับธรรมชาติเหมือนเดิม
ไปกับธรรมชาติเหมือนเดิมเลยพี่ เข้าหู พี่น้องมันจะได้เบิ่งคลิปจบป่ะนี่
เนี่ย
มันคือบึงมาหาแล้วนี่
แม่เจ้าน้องจูเลอร์โสตายครับทีนี้ ได้หัวน้ำด้วย ไปละไป ข้าไม่แกง
งามขนาดเนาะ
เอาไปกิน
พูดอะเพิ่นเอาสุดก็เพิ่นเป่าเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังเด้อ
มีอีกห้างหนึ่งได้
เอาวางลงให้พี่เบิ่งดูให้พี่น้อง ป๊าดพี่น้องจ๋า
กินได้กินเลยแบบนี้
เอาแม่น้องจูนสิซิมสดๆเลยเด้อจ้ะ
กัดตุยๆเลย
เอาปาดให้แน่จักหน่อยไหม
กัดเลย
แม่นบ่ จ้ะจ้ะ
กัดน้ำเห็นไหม
ซูมใส่ พี่น้ามันอยู่พี่บ่
เออ
แม่น้องจูนเจียนซิมให้พี่น้องเบิ่งสดๆเลยจ้ะเอาลงมาบางยานี่เด้อ
ดูครับผม ดู ช่ำๆ
พี่น้องจ้ะ
กัดน้ำ
หวานหวาน
แม่น
พี่น้องจ๋าแซ่บคักแซ่บแนงแม่น้องจูนกินกัดค่าเลย สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซ่บด้วยจ้าหักแท้ๆก็กดติดตาม บ๊ายบาย